สารพันเรื่องไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ตอน กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดคือต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทได้หรือไม่ คดีปกครองเรื่องนี้เกิดจากนายสมชายได้รับความเดือดร้อนจากกิจการต่างๆ ที่ตั้งอยู่ในละแวกบ้านของนายสมชาย ได้แก่กิจการอู่ซ่อมรถที่ส่งเสียงดัง กลิ่นเหม็น และควันพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ กิจการร้านอาหาร สถานบันเทิงที่เปิดให้บริการดึกดื่นเปิดเพลงเสียงดังจนเจ้าบ้านบ่ได้หลับบ่ได้นอน และกิจการหอพักที่ปล่อยน้ำเสียจนท่วมถนนสาธารณะและส่งกลิ่นเหม็น ซึ่งทั้งสามกิจการได้สร้างความเดือดร้อนรำคาญให้นายสมชายเป็นอย่างมาก นายสมชายจึงร้องเรียนปัญหาดังกล่าวต่อนายกเทศมนตรี แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ปัญหาความเดือดร้อนรำคาญเดิมๆก็ยังคงอยู่ นายสมชายจึงฟ้องนายกเทศมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นคดีขึ้นสู่ศาลปกครอง เมื่อคดีเข้าสู่การพิจารณาของศาลปกครองชั้นต้น คู่กรณีทั้งสองฝ่ายประสงค์จะเข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเพื่อให้คดีถึงที่สุดโดยเร็ว ศาลจึงนัดหมายคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจาประนีประนอมยอมความ เพื่อหาข้อยุติในกรณีพิพาทร่วมกัน หลังจากนายสมชาย นายกเทศมนตรี และผู้ว่าราชการจังหวัด ได้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทร่วมกันแล้ว ผลปรากฏว่า ทั้งสองฝ่ายตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ต่อหน้าตุลาการศาลปกครองผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาท โดยนายกเทศมนตรีตกลงจะใช้อำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องในการดำเนินการ บ่ให้มีการประกอบกิจการอู่ซ่อมรถที่บ่ชอบด้วยกฎหมาย และหากพบปะว่ามีการลักลอบกิจการดังกล่าวแหม นายกเทศมนตรีจะดำเนินการตามมาตรการตามกฎหมายให้เสร็จสิ้นภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่ตรวจพบเหตุดังกล่าว ในส่วนของกิจการร้านอาหาร สถานบันเทิง และกิจการหอพัก ที่ตั้งอยู่บริเวณบ้านพักของผู้ฟ้องคดี เหตุความเดือดร้อนรำคาญนั้น นายกเทศมนตรีตกลงจะใช้อำนาจตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการตามมาตรการตามกฎหมายให้เสร็จสิ้นภายใน หกสิบ วัน นับแต่วันที่มีคำพิพากษาตามยอม และผู้ว่าราชการจังหวัดจะใช้อำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบหก ในการกำกับดูแล ให้นายกเทศมนตรีใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการดำเนินการกับผู้ประกอบกิจการข้างต้นอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้หากนายกเทศมนตรีและผู้ว่าราชการจังหวัดผิดสัญญา ทั้งสองฝ่ายให้ถือเอาคำพิพากษาตามยอม เป็นการแสดงเจตนาในการบังคับคดี และให้บังคับคดีได้ทันที การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในคดีปกครอง ทางเลือกใหม่ในการระงับข้อพิพาท ยุติโดยดี ถูกกฎหมาย เรียบง่าย ได้ผลเร็ว สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า